จ้ะ มื้อนี้ยายแววสิมาเฮ็ดลาบหมูเด้อค่ะ ลาบหมูเรียบร้อยละ นี่ก็จะซอยเครื่องในใส่ ก็นี่จะผักกับจ้ะ ผักในบ้านนี่แหละ ต้นหอม หอมป้อม หอมเจียว กระเทียมเจียว พริกลาบ เลือดจ้ะ สิเฮ็ดลาบสุกจ้ะ เฮ็ดดิบแต่เอาไปคั่ว ซอยต้มเครื่องในใส่ ต้มหนัง ต้มเครื่องในซอยใส่ เนี่ย มันออก บางคนเพิ่นก็กินดิบเนาะพี่น้อง <coughs> แต่เดี๋ยวนี้ยายแววบ่ให้กินดิบแล้วจ้ะ ตั้งแต่มีโรค โรคหูดับ สุกอย่างเดียว เพิ่นเคยกินเพิ่นก็มักเนาะ เพิ่นก็แซ่บของเพิ่น ใส่ตับ ใส่เครื่องใน นี่ก็จะเป็นไส้ ไส้หมูเด้อค่ะ บ่แม่นไส้กระสือ <laughs> กระเพาะจ้ะ โอเค ผงปรุงรสหน่อยนึง ชูรส เกลือจ้ะ เกลือ พริกลาบ ก็ใส่พริกป่นของที่เราปั่นไว้เอง จะหอม ผสมในเลือดเลยจ้ะ เทราดรสพี่น้อง ใส่เครื่องในที่เราซอยไว้เลยค่ะ พอเราเฮ็ดสุกเนาะ เราจะคั่วอีกอยู่ ใส่หอมเจียวลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตใส่มือได้จ้ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมหอมป้อมไปค่ะ ต้นหอมหอมป้อมผักไผ่ เดี๋ยวยายแววจะเอาไปคั่วด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วจะใส่น้ำมันนิดหน่อยเลยจ้ะ ชอบแบบนี้ อันนี้จะเป็นลาบทางเหนือนะคะ ถ้าลาบทางอีสานจะใส่ส้ม คั่วเลยค่ะ คั่วสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ปิดแก๊สก็จะยายแววจะโรยหอมเจียว กระเทียมเจียวหอมเจียวอีกรอบนะ โรยเลยค่ะ ต้นหอมหอมป้อม ผักชี เรียบร้อยแล้วค่ะ กินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆหอมมากเลย มาเด้อจ้ากินข้าวเช้านำกัน แซ่บๆพี่น้อง ลาบหมูขั่ว ลวกจิ้มลูกชิ้นปลา แคบหมูจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักกับ แตงมะเขือมะถั่วผักขี้หูดจ้ะ จ้ากินข้าวนำ
นะครับ
ลูกชาย ก่อนไปทำงาน
ท้องเสีย
เจ็บท้องท่านพี่น้อง เกี่ยว อากาศยังเย็นอยู่ หนาวอยู่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ทุ่มปลายนี่แหละประมาณทุ่มปลายนี่แหละฝนตก
การนี่ทานมันทนโดนบ่ครับ มันทนโดนบ่ทาน
ได้เป็นเดือนมั้ง
โอเคไม่ใช่
ขี่รถเข้ามา อ๋อครูโรงเรียนน้องแมทเอาหนังสือมาให้ตาเวทเซ็นจ้ะ มากินข้าวน้อง สวัสดีค่ะ เมื่อวานกินลาบเนื้อมื้อนี้กินลาบหมู
วันฉันหลับก็
ลาบพองสิลาบสู่ พี่น้องมาจากสุโขทัย เฮ็ดลาบเนื้อสู่ ท่านตา ทักทาย FC หน่อยสิคะ
สวัสดีครับมากินข้าวนำกันเด้อ ลาบหมู หลายอย่าง
เขาต่างคนก็ต่างสิได้ไปทำภารกิจ ยามมื้อเช้า ก็จะยุ่งยุ่งแน่
กินปลา
มานั่งกินดีๆท่าน พ่อเวทพี่ดอก
พอไม่มันพอแอด
อากาศเปลี่ยนเป็นหวัดแล้ว
อืมแซ่บ
หลานกับไข้
แต่จีก็เป็นหวัดไข้เมื่อเช้าเมื่อวานแลงไข้ตอนแลง
อากาศกลับไปกลับมา
อืมกลับเลย
หวานหลับควาย นี่ลาบหมู
บ่แม่นลาบดอกซ่า
อืม จ้ะ
ซ่าอัน ลูกไอ้วิทย์น่ะ เพิ่นถามว่าสิเอาลาบดิบหรือลาบสุก มันห่อข้าวไปให้ลูกมันเอาลาบดิบเนาะซั่นลาบสุกมันก็ให้ซั่นเนาะซั่น
เป็นยายน้อมสิ
<laughs> มันมักดิบมันบ่มักสุก เอาลาบดิบไปให้มันมันก็ให้ซั่นแหล้ว
เด็กน้อยอย่างนี้เบิ่งทุกเล็กทุกเล็กนี่ กินเปลี่ยนเป็นนะ
มันกินเป็น
กินได้อยู่
ซอยเป็นติ้นเอานี่เนี่ย
ถ้าจุกินได้อยู่
เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดใส่เศร้าใส่แช่แข็ง เย็นๆ
แต่พอ
เนี่ยสดๆกินได้
ไอ้นี่ท้ากินข้าวประจำตระกูล ไม่ต้องตกใจ
มาเด้อค่ะคลิปนี้ยายแววก็ขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เข้า
กินลาบเนี่ย